มาแม่มาแม่พระเอกพระเอกนางเอกมาแม่ เร็วเร็ว
เรียนเชิญครับ ศาสนิกชนทั้งหลาย
มาพระเด้อกราบ อิมินา
สักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
มาตรฐานก็ยังหมอลำ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
กันแต่ว่า ผม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สัญญากับแม่ก็ได้
อาโตภะคะวตาธัมโม
ได้ได้
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิ สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ เอสังบันเตสุติลาปารินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจาอุบาสกังอุบาสิกังมังสังโฆกาเลตุชัตตเคปานุเปตังสรณังคตังข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานดีแล้วกราบทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือจะไม่ถือสิ่งอื่นขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่วชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แลรัตนตเยปมาเตนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเตสังเกปมาเตนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเตอาจาริเยปมาเตนะทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเต
มาตาปิตเรปมาเตนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตตุโนพันเตกรรมชั่วอันใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาทีเจ้าบ้านบ้านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดาลุกขาเทวดาอากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์พญานาคคนทันพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นานิรยบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลหากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและรับหลังจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวนามมาแล้วนั้นจงลุกกระทายหายกระโทษโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีกขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจันไรอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดกาลและนานเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อาเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัปยาปชาหุนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด วันนี้งานเข้าสองงานนะจ๊ะ งานปีหน้าจ้าปีนี้เต็มแล้ว
งานปีหน้านะคะที่หกเจ็ดหกแ
วันที่วันที่ยี่สิบแปดเจ้าภาพบ่ลงโตเพิ่นนั่นเพิ่นกันเลยเฮากันเลยเป็นบ้างแต่ว่า
เดือนนี้ติ เย้
ยี่สิบแปดธันวา แต่ว่าคิดว่าสิมีผู้จ้างคือเรา
โอ้ย
ของข่อยมาท่านได้แป้งด้วย
หามมาลงเด้อไปเย็ดแจกเศร้าเว้าจะไปตัดก่อนมือยี่แปดออก
พี่น้อง
คนที่หู คนที่หูว่าเพิ่นว่า
อย่าจ้างเด้ออย่าจ้างเด้อขอเราไม่หลาย